ป่นปลา ป่นใส่ลูกสำรอง หมากจอง ซั่วหมากจอง ใส่น้ำร้อน น้ำร้อนๆ ใส่ตำปลาป่นน่ะ ป่นปลา ชูรส ปลาป่นแล้วค่ะ แล้วป่นปลา ป่นปลาใส่หมากสำรอง หมากจอง ซั่วหมากจอง หรือว่าลูกสำรอง แล้วเราก็ตักใส่ เอาลงครกนี่เลย โอ้ เต็มครก เทลงหม้ออีก ใส่หอม ใส่หอม ซั่วแล้วค่ะ ซั่วหมากจอง ลูกสำรอง ชิมเบิ่ง แซ่บ อร่อย มาแล้วล่ะค่ะ มาเด้อจ้า มากินนำกัน ซั่วหมากจอง อร่อย อร่อย ป่นปลาข่อ ป่นปลาช่อน ปลาช่อน ชิมเบิ่ง แซ่บอร่อย แซ่บ